บุญมีอ่ะ บุญมี บุญมี
มันกระโดดขึ้นเป็นไหม มันกระโดดขึ้นไม่เป็น
หลาย หลาย
ไกลไหมอ่ะวัดอ่ะ ฮะ ฮะ
ซาร่า โอ้ยไป วัดอยู่ไหมที่เขาเคยไปไหมก่อน วัดบ้านประเทศซ้ายไหม นี่แฟนผมเลย ตอนนี้รุ่นไปได้กี่ ฮะ
เอ็งมีขึ้นรถหน่อย
นี่ นี่ นี่นี่ นี่ นี่
ขึ้นรถขึ้นรถ
นี่
ขึ้นรถขึ้นรถ
มาทั้งแก๊งเลยทีนี้
ขึ้นรถขึ้นรถ
อันกันอยู่
ทันไหมคะ ระวังเด้อ ไม่ขึ้นรถเหรอลูก
อ้าว กล้วยให้กินแน่ เอากล้วยให้กินแน่ ครับเร็ว ฮะ
ขึ้นรถลูกขึ้นรถ
ไม่ได้ยิน เดี๋ยวรอแป๊บนึงไปขี่มันก็ได้ครับ ขี่ ขี่อยู่ขี่อยู่ ขี่แท็กซี่เหรอ เสือ
แล้วแต่คุณ
ต้องหาควานร้านขี่แท็กซี่ไป
คุณเป็นควานไปแล้วเดี๋ยวโซ่จะเป็นคนนั่งให้
นั่งแล้วใครจะถ่าย
นี่ไงโซ่ถ่ายโซ่นั่งข้างหลังคุณไง
แล้วก็ถ่ายพวกเด็กๆกันนะหลายก็คืออันนี้นะ ไป กล้วยเด้อกล้วยนะ
นี่ อยู่บนรถนะลูก
โซ่มีไหม
นี่ นั่งลงนั่งลงคนเก่งนั่งลง ไปวัดค่ะ
ก็ไปทางไหน
อีกทางนึง
ฮะ
ไปดูค่ะ เสือจะไปขี่พี่แป๊บซี่นะคะ
ใช่ไหม
ใช่
เอาหมวกไหม
เอามา
ฮะ
เอามา เอาหมวกมา
เออคุณเอาอันนี้ไว้ในนั้นไหม
ไม่
มันหนักดิ
ไม่นะเขาไม่นะ
แล้วคุณจะขึ้นได้ไงเนี่ย
ได้ทำไมเขาจะขึ้นไม่ได้เขาก็ปีนขึ้นไป ปีนขาขึ้นไปเหมือนพวกคุณนะ
วันนี้เราคันไปแล้ว
เอาไปใส่ชุด
เอาอะไร เอาหมวก
หมวกไงใส่หมวกก่อน ไม่เป็นไรถือกล้องให้แล้วแบบคุณปีนขึ้น ถือ เราเป็น
ไม่เป็นไรถือแป๊บนึง
กองกฐินให้แม่แม่ FC บัวบานไปเหรอ ไปอยู่กับบ้านคุณตานะบัวบาน วันนี้ผมจะขี่แท็กซี่นะครับ คุณซื้อเพื่อใจ
เราเป็นคนซ้อน
บัวอยู่ไหน
บัวอยู่บ้านตาทองใบให้ไปรอที่บ้านตาทองใบ เดี๋ยวผมติดคูฟิเวอร์ก่อนนะ ว่า นี่ต้องใช้รุ่นนี้เลยนะแม่แม่ ใช้คูฟิเวอร์ติด
ก็ไปสั่งคอฟฟี่เพื่ออันละ5 บาทมาเอ้ย3 บาทมาเพื่อ
มันเล็กเหรอ
อันนี้นะ
มันเป็นแบบนี้แหละแต่มันเป็นของจีนมั้ง
แบตเต็มบ่
มันเป็นถุงแบบ
แบตเต็ม power bank พร้อม
คือร้อนแท้
ไม่ใช่เด็กแขนยาวมาเหรอ
อ้าวบ่รู้เนาะ อ้าวเขาสิไปง่ายบ่นี่
ไงไปเปลี่ยนยังท่านไม่เปลี่ยน
อ้าวสิไปใส่เสื้อ
ฮะ
ใส่เสื้อแขนยาวก่อน
บริษัทเพื่องานเลย
เฮ้ยใส่สร้อยคอสวยจังเลย
เฮ้ย เอาถือโซ่ผมจะขึ้นก่อน
เอาคุณไม่ให้เขาขึ้นก่อนเหรอ
โซ่ขึ้นก่อนถ้างั้น พอถือไปเลย
นั่งได้ใช่ไหมคะ
คืนนี้ก็ได้ครับคืนก็คืนนี้เลยยุ ต้อง โอ้ย เอ๊ะแบบซี่ต้องมองด้วยหางตา เดี๋ยวนะคันถือกล่องของผมเนี่ย ต้องขึ้นง่ายอยู่
เอา
แบบซี่ มองอะไร
เออแบบสิ ฮึบ ฮึบ เออ เอา
เฮ้ยวันนี้เราได้ขี่แท็กซี่นะ
อันนี้นักขันจะไปขี่ทองใบใช่ไหมคะ
อาหารจะไปขี่
เอ๊ อ้าวไหนอะ
ไปเลยวะ
นี่แม่จะทำยังไงดี นี่ตามบุญหลายไม่ทันน่ะ นี่มัวแต่ไปวิ่งเล่นมา เป็นไม่เสือ โอ้ยมีงงอ่ะคนอื่นหายหมดเสือแล้วรองเท้าเราล่ะ
ไม่ต้องใส่ เดี๋ยว
เดี๋ยวเอาไปใส่รถบุญหลายได้ไหมคะ
บุญหลายไปเปลี่ยนเสื้อไหมเดี๋ยวบุญหลายมา
มาหนูเองค่ะ
ดูคออลังการมากนะพี่
นี่อยู่กับบุญหลายนะลูก พ่อเสืออย่าพาพี่แป๊บซี่วิ่งนะ แม่บอก
ดูก็เหนื่อยเหมือนกันนะ
นี่คะนี่งง นี่งงว่าเอ้า ทำไมแม่เราอยู่ข้างบนนั้นได้ ดูพี่ ดูพี่ นี่มา หรือมี่กลับบ้านดีกว่าลูก แม่ว่าพี่แป๊บซี่ก็กลัวหนูนะลูก ดูอะแล้วมี่ก็วนซ้ายวนขวาอยู่นี่ นี่ครับ นี่ครับกลับบ้าน กลับบ้านกลับบ้าน
เดี๋ยวมา
นาทีระทึกแม่บอก มาช้างงา
ถึงไหม ระทึกไหม
ระทึก
จริง นี่ขี่ช้างไงใหญ่ ผมจะแต่โตไปผมจะขี่บัวแล้วให้ผมขี่ไหม โอเคปะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้นิ่งขนาดนี้นะ
ไม่บัวโตไปบัวอาจจะนิ่งก็ได้
คอดูของซีนะ
คอใหญ่มาก
ผมอยากให้แม่เห็นด้านล่างอย่างเลย
แม่บอกว่า
ที่บุญหลาย
เอ็นดูมี่วิ่งวนวิ่งกลับบ้านไปแล้วมิมี่ ซ้อมไม่ก่อนรอบัวโต
เป็นช้างพี่เป็นช้างพ่อ ตัว
เท่มากเลยเสือน้อย วันนี้เป็นมหาเทพนะคะที่แท้จริง
พอดีนะขันไม่มีควานพอดีนะ ผมก็เลย แต่ จากประสบการณ์แล้วที่เขาอันนี้มานะเป๊ปซี่ไม่ใช่ช้างที่ดื้อครับผม เป๊ปซี่ไม่ใช่ช้างที่ดื้อ เลยกล้าขี่นะครับแต่ถ้าให้ผมไปขี่พี่หนุ่มผมก็ไม่ขี่นะ บัวบานอยู่ข้างหน้าครับ โอ้โห
เดี๋ยวบัวจะบอกพ่อ
ทัวร์แขก
ครับ พ่อครับบัวอยากขี่ด้วย
ทัวร์แขกวันนี้ทัวร์แขก ให้บอกเปลี่ยนจากขี่แป๊บซี่ไปขี่บัวได้ไหม ถ้าเปลี่ยนจากที่มาเป็นลูก โอ้อันนั้นบันเทิงครับผมกว่าจะถึงว่าได้ไงได้ยินเสียงเอ๊ะโอ้ยนู่นนะ
เรียกพ่อแล้ว
พี่หนุ่มก็ไม่ดื้อนะไอ้ยาแต่ไม่ขี่ดีกว่านะเบ้
ถ้าพี่บอกกลัวยิงกลัวเตะต่ำเลยเด้อ
เออ
ยิงดิ
ดิงดิง
ถ้านักเกียร์
แล้วตัวเองมีอ๋อมีอยู่ใช่ไหม
อืม
ต่ำข้างๆเลยจะ แต่ เอานี่ลงมาทางนี้
นี่นะ ลงมาจังเลย
ลงมาทางผี เอามาทางผีข้างหน้ามันข้างหน้า
เอา
เอาอีก
ไอ้ เย้ยท่องเที่ยวหลบด้วย
ขี่ขาแข็งๆไว้ ก็เป็นอย่างนก
<laughs> จริงนะคะ
จริง แต่ถ้า มันไม่ค่อยมีขานะต่ำเนื้อ
เออเออเออ
จำโม
โอ้นี่ไงแม่ FC ที่จะมาทำบุญกับคุณตาลุนนะ
จำฮะ เปลี่ยนขอ
เอา
เอา
ไปเขาไปข้างในเลยนี่
เขามากก็ได้
ขอ
แล้วแต่หรือว่าอยู่ข้างนอกก็ได้แล้วแต่
ให้
เขาเฮาแบบเขานิ่งแบบนิ่งแบบจึ๊กเลยเนาะ
เออ
หรือไปอยู่ข้างหน้านี่ก็ได้
ไปดู เนาะ
อยู่ข้างในซะ ดูเนี่ยดูแล้ว
ชอบการแต่งตัวหัวมากเลย
เออลีกเดอร์มาซีสะเก็ตเดี๋ยวนี้
บัวครับ
บัว บัวลูก
เฮ้ยดูบัวมองใหญ่เลย
บัวอันนี้พ่อเองลูกบัว
บัวดึงขาลงไปเลยลูก
เอ้า
โอ้คือบูแท้ลูกพี่
เออ เออ
โอกาสยังไกลเลยมาแล้วมีชาติเจอชาติเลย
เออ บัวลูกบัว
แตงดูบัวตูมมองคุณ
ไหนบัวตูม
นี่ขวามือ
บัวตูมมาด้วยเหรอ อ้าวบัวตูม
ตูมมองอ่ะมองตูมงงอ่ะ
ให้หัวขี่เปล่าวะหัว ฮะขี่ปะ
ใส่มาได้ขับรถเลย
บุญหลายบุญหลาย
หน้าเมธให้
โอ้
อุ้ยอันนี้ก็จมูกโด่งมากเลยอ่ะ เฮ้ยทำไมจมูกเขาโด่งจังเห็นส่วนดั้ง
ดูครับดู
พี่แป๊บซี่เห็นกล้วยแล้วหนูจะไปเอากล้วย
ควานหัวนะครับ
พี่บัวไม่ยอม
ปีดไว้ว่าปีด ไว้กับผูกใส่บุญข้องอะไรนี่
พี่มึงบนให้พระเกียรติมาจูงอีโน่มึงขี่อารมณ์ surin
เออ
ไม่ได้กีดอะไรไปโอ้กันมาแต่พญรุ่น
แต่ว่าเจ็บขานะ ทองใบก็มา
ถอย
บัวอยากซูนมากเลยดู
บัวอย่ามาแกล้งนะลูก เจอของแท้นะลูกดู
ดึงขาพ่อลงไปลูก
ด้านนี้นะ
หัวขี่ข้อสั่ง นี่นะครับ ดูครับ
ขี่คอปุ๊บยกหัวเลย
กลัวไงแล้ว กลัวไอ้ อะไรนะ ดูหลังบัวดิ โอ้โหไกลไหมก็ ไกลอยู่นะ โอ้เราเคยไปอยู่ไหมแม่ โอ้ศาสนาเดี๋ยวขี่สางง่ายไปน้องไปดุม โอ้ยเก่งดีนะ เอออันนี้ก็ขี่สางง่ายกันวะ สางง่ายหน่อย
ปีดเราระวังโน่เราเป๊ปซี่หรือปี
โอ้โหเปลี่ยนงงเหรอ ปีว่าลูกพี่เอาอยู่มานอกเลย นะ ไม่มีแต่ขอไอ้ขี่มาซื้อมา ปีนี้เราพี่น้อง
มันมาเฮ็ด
ระวังแต่โน่นะระวังแต่โน่ครับ
ระวังอีโน่เหรอเฮ็ด
มีแต่ขออยู่ ต้องถ้าช้างรุ่นนี้นะครับถ้าไม่ดีจริงนี่เขาไม่ให้ขี่ง่ายนะแม่สางง่ายเนี่ย
เอาไปเข้าไปในนู่นเขาวะ
เฮ้ย เอาเขาไปยังไง
เดินกันไปเลยเนาะ
เออหญิง
หญิงจะไปก่อน ดูโกรธโกรธ
ก่อน นี่ผมไม่มีตะขอนะแม่ ผมพูดจริงๆนะนี่ แต่ว่า โอขี่ง่ายแบบสิ น้องเสือกับครูโซ่ขี่ช้างใครดูแลผู้จัดการค่ะ พี่บุญหลายครับมาแล้วนู่นนะนี่บุญหลายมาแล้วนะ ประตูมาไงลูกงงตูมงงนี่อย่างวะ ต้องให้บุญหลายถ่ายข้างล่างให้นะ เอากล้วยมารถหนึ่ง กินกัน เด็กๆอ้าวทองใบยังไม่ได้ล้างเลยโอ้โห
มันอยู่ใต้ร่ม
ไหน ดูตลกไม่ได้หรอกอะไร ส่วนบัวไปแต่งตัวที่งานนะครับ กลัวบัวร้อนนะครับ
ในกล่องคือไงครับไม่เอาบัวบาน
เอา อย่าเด้ออย่าเด้อ ดูครับดูอู้ คอใหญ่มากนะครับสิ อันนี้เอาไว้ก่อนนะ มันงุงงิงงุงงิงโหด ลอง ฝั่งนี้หน่อย มานั่งด้วยได้ไหม <laughs> คุณเดี๋ยวหน่อยเดี๋ยวหน่อย
อะไร
ผมจะนั่งด้วย โอเคผมจะให้ดูคอเป๊ปซี่เอา ได้ยินว่าหูนะดูใหญ่มากนะครับ
ช่วยด้วย
เจมยังไม่มาครับผม
ยังไม่มีมะ
เจมยังไม่มาครับ ดูนะครับดู เอา คือมาตัวเดียว ผู้จัดการไหม โอ้เห็นกล้วยเห็นกล้วยโยนพี่เป๊ปซี่กินหน่อย เอาบัวกินกล้วยเลยลูกเลยอัดไปเลยเอา กล้วยในรถเอาโนโนมากินกล้วยโน บัวให้กินกล้วยบัวมันให้ไปนี่เขาลูก เอาให้พี่เป๊ปซี่กินหน่อย เอาแย่งกันแล้วพี่น้องเอา
ซี่ดอกกินของ
รีนะให้นุ่มให้นุ่มแน่
แป๊บซี่บอกว่าทำไมไม่มีมะล่ะ
ฮะ
มะอยู่ไหน
มาอยู่นี่ไงมาอยู่บน ช้างนิสัยดีนะครับผม กินไป เหลือไว้อยู่ครับเหลือไว้อยู่แม่เอาไว้ให้เด็กๆกินตามทางเอากล้วยมาเยอะนะครับไม่ได้เอามานิดเดียวนะตูนเต็มอยู่เลย ให้พี่บัวหน่อยพี่บัวหน่อย บัวไม่กินอ่ะ
บัวกำลังตื่นเต้นอยู่
ไปหาขี่รถพุ่นก็ได้ เอาเด็กๆกลับบ้านหมดแล้วเหรอมาแต่บนลอย อย่าเพิ่งใส่นู่นใส่นี่มันยาก ฮะ หันให้พุ่น
ให้เป๊ปซี่กิน ให้เป๊ปซี่กินสับปะรด ตรงนั้น
เป๊ปซี่ไหลกล้วยละ เป๊ปซี่ไหลกล้วย
แต่เขาก็ไม่จก กล้วยกินเนาะเขาก็ยืนมองเนาะ
จกเหมือนกันเดี๋ยวก็ไปจกกิน <laughs> โอเคนะเดี๋ยวผมไลฟ์สดใหม่นะแม่แป๊บนึงเดี๋ยวให้ไลน์ไปไลฟ์สดข้างล่างนะครับ สวัสดีครับ